เสียงประกาศด่วนดังกระหึ่มทั่วห้องข่าวในเทลอาวีฟรายงานว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดของอิสราเอลได้ตกลงใส่ฐานของกลุ่มฮิซบุลเลาะห์ในเลบานอนใต้ ประโยคเดียวนี้เปลี่ยนความสงบในยามก่อนรุ่งอรุณให้กลายเป็นเงาของสงครามที่กำลังคืบคลานเข้ามาเร็วกว่าที่คาดคิด ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลและฮิซบุลเลาะห์ทวีความรุนแรงขึ้น โดยอิสราเอลส่งโดรนเข้าทำลายคลังแสงในเขตชายแดนหลายครั้งขณะที่ฮิซบุลเลาะห์ตอบโต้ด้วยการยิงขีปนาวุธข้ามพรมแดนมาโจมตีอย่างต่อเนื่อง คืนวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนกลายเป็นจุดเปลี่ยนของสถานการณ์เมื่อเวลา สองนาฬิกาสามสิบหกนาทีเครื่องบินรบแอฟ ลบสิบห้า หนึ่งของกองทัพอากาศอิสราเอลทะยานขึ้นจากฐานทัพในเนเกฟตะวันตกเป้าหมายคือฐานลับของฮิซบุลเลาะห์ในภูเขาเขตนาบาเตีย นักบินผู้ควบคุมคือพันตรีเอลันโซโลมอนวัย สามสิบแปด ปีนายทหารมากประสบการณ์ซึ่งได้รับภารกิจให้ทิ้งระเบิด ดับเบิลยู ยี่สิบแปด จากภูเขาเพื่อทำลายอุโมงค์ลับที่เชื่อว่าใช้เก็บขีปนาวุธจากอิหร่านอย่างไรก็ตามไม่ถึง สิบ นาทีหลังบินเข้าสู่น่านฟ้าของเลบานอนระบบภายในเครื่องเริ่มแจ้งเตือนความผิดปกติ Fuel System Healthy Body Protocol ซีเอรันพยายามควบคุมเครื่องแต่ไม่นานก็เกิดเสียงระเบิดจากปีกขวาเครื่องบินเสียการควบคุมและพุ่งตกใส่ฐานที่เป็นเป้าหมาย แรงระเบิดทำให้ไฟลุกท่วมและควันดำพวยพุ่งราวภูเขาไฟปะทุชาวบ้านในพื้นที่ต่างตกใจตื่นและทั่วโลกจับตามองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกองทัพอิสราเอลออกแถลงยืนยันเหตุเครื่องบินตกแต่ไม่สามารถระบุสาเหตุขณะเดียวกันฮิซบุลเลาะห์ประกาศว่าพวกเขาได้รับชัยชนะโดยไม่ต้องออกแรงสิ่งที่ซับซ้อนยิ่งกว่านั้นคือข้อมูลจากทีมข่าวต่างชาติที่เข้าไปในพื้นที่พบว่าเพียง สิบสอง นาทีหลังการระเบิดมีเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งไม่ทราบฝ่ายบินเข้าพื้นที่และชายชุดดำประมาณ หก คนได้เก็บกล่องโลหะขนาดใหญ่ที่มีสัญลักษณ์ดาวหกแฉกก่อนบินหายไปทางเหนือซึ่งไม่ใช่ฝีมือกองทัพอิสราเอลภาพถ่ายดาวเทียมจากฝรั่งเศสเผยให้เห็นเฮลิคอปเตอร์มีลบสิบเจ็ดซึ่งมักใช้โดยกลุ่มอาวุธในซีเรียและอิหร่าน ยิ่งทำให้เกิดข้อสงสัยว่าอิหร่านอาจมีบทบาทในการเก็บกล่องลับนั้นกล่องดังกล่าวถูกเปิดเผยภายหลังว่าเป็นระบบควบคุมแก้ป้องกันขีปนาวุธรุ่นล่าสุดของอิสราเอลที่ยังไม่เคยเปิดเผยต่อสาธารณะเป็นระบบที่สามารถสแกน วิเคราะห์และตอบโต้ขีปนาวุธศัตรูได้แบบเรียนไทยภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังเหตุการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกพุ่งขึ้น ตลาดหุ้นตะวันออกกลางปั่นป่วนหน่วยข่าวกรองของประเทศมหาอำนาจเริ่มขยับหน่วยข่าวกรองสหรัฐออกตรวจสอบเส้นทางบินของเฮลิคอปเตอร์ขณะที่อิสราเอลส่งหน่วยลับเข้าพื้นที่เพื่อกู้ซากและรวบรวมข้อมูลทีมค้นหาพบว่ากล่องโลหะได้หายไปซึ่งนำไปสู่ความกังวลว่าเทคโนโลยีแก้นี้อาจตกไปอยู่ในมือของฮิซบุลเลาะห์หรือที่เลวร้ายกว่านั้น อิหร่านสายข่าวจากฝรั่งเศสและซีเรียรายงานว่ากล่องดังกล่าวได้ถูกส่งต่อไปยังฐานวิจัยลับในอิหร่าน ซึ่งมีนักวิทยาศาสตร์ด้านแนและขีปนาวุธรับผิดชอบโดยตรงในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมามีรายงานว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษของอิสราเอลได้บุกฐานลับในเขตชายแดนอิรักซีเรียเป้าหมายคือการนำกล่องโลหะกลับคืนมามีการปะทะกันอย่างรุนแรงมีเสียงระเบิดและเฮลิคอปเตอร์บินต่ำตลอดคืนกระทรวงกลาโหมอิสราเอลออกแถลงในเวลา สี่นาฬิกาสิบสองนาทีว่าภารกิจลับในซีเรียเสร็จสิ้นแล้วพร้อมพร้อมคำกล่าวลึกลับว่าของได้คืนมาแล้วแต่สิ่งที่เราค้นพบร้ายแรงกว่าที่คิดมีข่าวลือว่ากล่องที่ได้กลับมาอาจถูกดัดแปลงติดตามหรือสลับของภายในหากเป็นจริงหมายถึงเทคโนโลยีระดับสูงของอิสราเอลอาจกลายเป็นอาวุธที่ย้อนกลับมาทำลายตัวเองนักวิเคราะห์เริ่มตั้งข้อสังเกตว่าเหตุการณ์นี้อาจไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดาแต่เป็นสงครามลับด้านเทคโนโลยีที่กำลังระเบิดขึ้นในตะวันออกกลางคำถามที่ยังค้างคาคือใครกันแน่ที่เป็นคนแรกที่เข้าไปเก็บกล่องลับนั้นฮิซบุลเลาะห์จริงหรือไม่หรือเป็นมือที่สามจากหน่วยข่าวกรองนานาชาติและสุดท้ายเครื่องบินตกในครั้งนี้เป็นอุบัติเหตุจริงหรือมีใครบางคนอยู่เบื้องหลังเพื่อจงใจให้มันเกิดขึ้นสิ่งที่ทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของความมั่นคงในภูมิภาคไม่ใช่เพียงเพราะเป็นความล้มเหลวของปฏิบัติการทางทหารระดับสูงแต่ยังเป็นการเปิดโปงจุดอ่อนในระบบป้องกันและข่าวกรองของประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งด้านเทคโนโลยีอย่างอิสราเอลความสามารถของฝ่ายตรงข้ามที่สามารถเคลื่อนกำลังเข้าพื้นที่เป้าหมายเพียงไม่กี่นาทีหลังการระเบิดแสดงให้เห็นถึงการวางแผนล่วงหน้าและความแม่นยำระดับสูงซึ่งทำให้เกิดความสงสัยว่าเหตุการณ์นี้เป็นการดักซุ่มโจมตีหรือแม้แต่การแทรกแซงจากภายในหลายฝ่ายเริ่มวิเคราะห์ว่าอาจมีการแทรกซึมของสายลับภายในกองทัพอิสราเอลหรือหน่วยข่าวกรองของตนเองที่รั่วไหลข้อมูลเกี่ยวกับเส้นทางการบินและเป้าหมายของภารกิจการโจมตีแบบซ้อนแผนลักษณะนี้ต้องอาศัยการประสานงานระดับสูงจากหลายฝ่ายไม่เพียงเฉพาะฮิซบุลเลาะห์หรืออิหร่านแต่ยังอาจมีหน่วยงานที่มีผลประโยชน์ร่วมซ่อนอยู่เบื้องหลังซึ่งรวมถึงประเทศหรือองค์กรข่าวกรองที่ไม่ต้องการให้อิสราเอลรักษาความได้เปรียบด้านเทคโนโลยีไว้แต่เพียงผู้เดียวในอีกด้านหนึ่งความล้มเหลวของระบบรักษาความปลอดภัยขั้นสูงเช่นระบบตรวจสอบความผิดปกติภายในเครื่องบินขณะบินทำให้เกิดคำถามว่าอิสราเอลประเมินความเสี่ยงต่ำเกินไปหรือไม่ในการนำเทคโนโลยีล้ำหน้าเข้าสู่ภารกิจภาคสนามโดยยังไม่ผ่านการทดสอบเต็มรูปแบบซึ่งนั่นอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดร้ายแรงในระดับการวางแผนยุทธศาสตร์ความเร่งรีบในการแสดงแสนยานุภาพอาจกลับกลายเป็นดาบสองคมที่ทำให้เทคโนโลยีที่ยังไม่สมบูรณ์ถูกเปิดเผยต่อสายตาศัตรูจากมุมมองด้านความมั่นคงระหว่างประเทศความเคลื่อนไหวของหน่วยข่าวกรองสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรตะวันตกในการตรวจสอบเส้นทางของเฮลิคอปเตอร์มีลบสิบเจ็ดแสดงให้เห็นถึงความวิตกต่อการรั่วไหลของเทคโนโลยีและทางการทหารระดับสูงหากเทคโนโลยีดังกล่าวถูกวิศวกรรมย้อนกลับโดยกลุ่มประเทศที่ไม่เป็นมิตรเช่นอิหร่านหรือกลุ่มพันธมิตรอย่างรัสเซียหรือเกาหลีเหนือนั่นอาจทำให้ดุลอำนาจทางทหารของภูมิภาคและทั่วโลกเกิดความไม่สมดุลอย่างฉับพลันผู้เชี่ยวชาญด้านแฮและยุทธวิธีระบุว่าเทคโนโลยีป้องกันขีปนาวุธอัตโนมัติที่ตกไปนี้สามารถเปลี่ยนแนวทางการรบในยุคใหม่ได้โดยสิ้นเชิง เพราะระบบดังกล่าวมีความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลจากเรดาร์และภาพถ่ายดาวเทียมแบบเรียลไทม์ประมวลผลผ่านอัลกอริทึมเพื่อคาดการณ์เส้นทางของขีปนาวุธฝ่ายตรงข้ามและแนะนำการตอบโต้แบบอัตโนมัติโดยแทบไม่ต้องผ่านการตัดสินใจของมนุษย์เท่ากับว่าระบบนี้สามารถทำให้การรบทางอากาศเปลี่ยนแปลงไปสู่การใช้ปัญญาประดิษฐ์เป็นหัวใจหลักซึ่งเป็นอาวุธที่ทรงพลังไม่แพ้อาวุธนิวเคลียร์ในแง่ของยุทธศาสตร์ความเคลื่อนไหวภายในอิหร่านหลังเหตุการณ์เครื่องตกแสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ว่าพวกเขาได้เข้าถึงข้อมูลภายในกล่องควบคุมและแล้วจริงๆสำนักข่าวจากฝรั่งเศสรายงานว่าขบวนรถลับที่เคลื่อนกล่องไปยังฐานใต้ดินในภาคเหนือของอิหร่านนั้นได้รับการคุมกันอย่างเข้มงวดโดยหน่วยป้องกันพิเศษและมีการตั้งเครื่องมือรบกวนสัญญาณวงเล็บเปิดแยมวงเล็บปิดเพื่อป้องกันการติดตามจากดาวเทียมระบบป้องกันภัยทางอากาศในบริเวณดังกล่าวยังถูกตั้งอยู่ในโหมดพร้อมพร้อมยิงแสดงให้เห็นถึงความกังวลว่ากลุ่มพันธมิตรของอิสราเอลอาจพยายามโจมตีเพื่อยึดคืนในทางการทูตความเคลื่อนไหวในเบื้องหลังระหว่างอิสราเอลและสหรัฐอเมริกาเป็นไปอย่างตึงเครียดแม้ทั้งสองฝ่ายจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดแต่ก็เริ่มมีคำถามเกี่ยวกับความโปร่งใสของภารกิจลับครั้งนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อข่าวลือแพร่กระจายว่าสหรัฐอเมริกาเองอาจไม่รู้ล่วงหน้าเกี่ยวกับการติดตั้งระบบราบนเครื่อง F สิบห้า ในภารกิจโจมตีครั้งนี้ทำให้เกิดความไม่พอใจต่อฝ่ายข่าวกรองอิสราเอลที่ดำเนินการโดยไม่แจ้งพันธมิตรล่วงหน้าอีกหนึ่งคำถามที่ถูกหยิบยกขึ้นจากนักวิเคราะห์คือ กล่องควบคุมแม้ที่ได้รับคืนมานั้นใช่ของจริงหรือไม่หรืออาจเป็นเพียงกล่องจำลองที่ถูกสับเปลี่ยนเพื่อหลอกลวงหน่วยปฏิบัติการที่ไปยึดคืนบางกระแสระบุว่าอิหร่านอาจใช้เทคนิค The Gaswall คือการวางของปลอมซึ่งภายในติดตั้งมัลแวร์หรือระบบติดตามเพื่อนำกลับเข้าไปสู่ศูนย์วิจัยหรือระบบของอิสราเอลในภายหลังเพื่อเก็บข้อมูลทางไซเบอร์และเจาะระบบจากภายในในขณะที่ประชาคมโลกยังเฝ้าจับตาความเคลื่อนไหวในภูมิภาคนั้นฮิซบุลเลาะห์กลับใช้โอกาสนี้ในการปล่อยคลิปวิดีโอจากโดรนที่บันทึกภาพเหตุการณ์ขณะเครื่องบินตกพร้อมๆแถลงการที่ตีความได้ว่าพวกเขาเห็นว่าชัยชนะครั้งนี้มาจากพระเจ้านี่คือกลยุทธ์สร้างภาพลักษณ์และยกระดับขวัญกำลังใจของผู้สนับสนุนในภูมิภาคซึ่งในสายตานักวิเคราะห์ถือเป็นการเล่นเกมจิตวิทยาทางทหารที่เฉียบคมสถานการณ์ตึงเครียดดังกล่าวส่งผลให้กองทัพอิสราเอลประกาศยกระดับการเตรียมพร้อมพร้อมขั้นสูงสุดเครื่องบินรบและหน่วยป้องกันขีปนาวุธทันโดมถูกตั้งให้อยู่ในสถานะพร้อมพร้อมใช้งานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีการลาดตระเวนทางอากาศบริเวณพรมแดนเลบานอนและซีเรียอย่างต่อเนื่องเพื่อสกัดความเป็นไปได้ของการตอบโต้เพิ่มเติมหรือการแทรกซึมเพิ่มเติมจากศัตรูในภูมิภาคขณะเดียวกันนักวิเคราะห์จากสถาบันวิจัยความมั่นคงในวอชิงตันเตือนว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นมากกว่าเพียงอุบัติเหตุของปฏิบัติการทางทหารมันอาจเป็นการเริ่มต้นของสงครามแย่งชิงความเหนือชั้นด้านเทคโนโลยีในตะวันออกกลาง โดยมีเป็นจุดศูนย์กลางแทนที่อาวุธแบบดั้งเดิมการรบในอนาคตอาจไม่ได้ตัดสินด้วยระเบิดหรือนักบิน แต่เป็นการแย่งกันควบคุมอัลกอริทึมและฐานข้อมูลอัจฉริยะ คำถามยังคงอยู่ใครอยู่เบื้องหลังการเก็บกล่องโลหะเป็นคนแรก ใช่ฮิซบุลเลาะห์หรือไม่ หรือเป็นมือที่สามซึ่งอาจเป็นหน่วยข่าวกรองของประเทศที่กำลังเล่นเกมซ้อนเกมในเงามืด และสุดท้าย เครื่องบินตกครั้งนี้เป็นอุบัติเหตุจริงหรือมีคนจงใจทำให้มันเกิดขึ้น เพื่อจุดประสงค์ที่โลกภายนอกยังไม่อาจเข้าใจได้ในเวลานี้ ในช่วงเวลาที่ข่าวกรองระดับโลกกำลังจับตาทุกฝีก้าวของเหตุการณ์นี้ หน่วยวิเคราะห์ความมั่นคงจากสหภาพยุโรปและเอเชียเริ่มเข้าไปมีบทบาทในการประเมินผลกระทบระยะยาวต่อภูมิรัฐศาสตร์ของตะวันออกกลาง การที่อิหร่านอาจสามารถเข้าถึงและถอดรหัสระบบและต่อต้านขีปนาวุธของอิสราเอลได้สำเร็จจะกลายเป็นการเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่ เพราะไม่เพียงจะทำให้ขีดความสามารถในการป้องกันของอิสราเอลลดลงเท่านั้น แต่ยังอาจส่งผลให้ประเทศอื่น ๆ ที่เป็นพันธมิตรกับตะวันตกเช่นซาอุดีอาระเบียหรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หันมาทบทวนจุดยืนต่ออิหร่านมากขึ้นนักยุทธศาสตร์บางรายเชื่อว่าเหตุการณ์นี้อาจเร่งให้เกิดการแข่งขันด้านชาทางการทหารระหว่างประเทศในตะวันออกกลางแบบไม่เคยมีมาก่อนคล้ายกับยุคสงครามเย็นระหว่างสหรัฐอและโซเวียตเพียงแต่ครั้งนี้ผู้เล่นหลักไม่ใช่ประเทศมหาอำนาจดั้งเดิมแต่เป็นกลุ่มประเทศที่เคยถูกมองว่าตามหลังในด้านเทคโนโลยีขณะเดียวกันภายในอิสราเอลเองเสียงวิจารณ์จากฝ่ายค้านและสื่ออิสระเริ่มเพิ่มขึ้นต่อการตัดสินใจใช้ระบบที่ยังอยู่ในขั้นตอนทดลองเข้าสู่สนามรบจริงและตั้งคำถามถึงความโปร่งใสของหน่วยข่าวกรองรวมถึงความสามารถของรัฐบาลในการจัดการวิกฤตระดับยุทธศาสตร์ครั้งนี้อย่างรอบคอบและมีประสิทธิภาพหรือไม่